ขนย้ายไปมาเสียเวลา
คนละครึ่งจะเข้าวาระแรกเลยครับ
ทันทีที่ทางท่านรองนายกเอกนิติ นะพร้อมนะครับแต่ ไอตัวงบประมาณที่จะมาใช้เนี่ย ไม่ว่าจะมาจาก ก้อนไหนก็ตามเรามีพร้อมไว้อยู่แล้ว
ก็คือสามารถที่จะนำวงเงินไปใช้ซื้อจ่ายได้ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องดื่มอาหารของใช้จิปาถะต่างๆค่าโดยสารเฉพาะการใช้บริการรถที่มีใบขับขี่สาธารณะอย่างเช่นรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าการใช้บริการรถแท็กซี่นอกจากนี้ครับยังสามารถนำไปจ่ายสำหรับเป็นค่านวดสปา นวดเท้าทำเล็บเสริมสวยได้อีกด้วยครับ เรื่องของโครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วโดยทางนายกรัฐมนตรีนะครับออกมายืนยันครับว่าโครงการคนละครึ่งพร้อมที่จะดำเนินการได้ทันทีหลังจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลในช่วงของสัปดาห์หน้าซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงของเดือนตุลาคมครับรูปแบบแนวทางก็น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศได้อย่างชัดเจนโดยมีผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้อยู่ที่33ล้านคนครับโดยทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีครับพูดถึงความคืบหน้าในการดำเนินโครงการคนละครึ่งซึ่งก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ในเดือนตุลาคมนี้หลังจากการแถลงนโยบายรัฐบาลและสามารถที่จะนำโครงการเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เลยทันทีโดยเรื่องนี้ทางด้านคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่าได้มีการเตรียมงบประมาณเอาไว้ใช้สำหรับโครงการนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ขนย้ายไปมาเสียเวลา
คนละครึ่งจะเข้าวาระแรกเลยครับ
ทันทีที่ทางท่านรองนายกเอกนิติ นะพร้อมนะครับแต่ ไอตัวงบประมาณที่จะมาใช้เนี่ย ไม่ว่าจะมาจาก ก้อนไหนก็ตามเรามีพร้อมไว้อยู่แล้ว
คราวนี้จะมีแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านคุณเอกนิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าทางสำนักงบประมาณกำลังติดตามประเด็นนี้อยู่โดยจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนตุลาคมซึ่งโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลที่จะเริ่มต้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะต้องมีขั้นตอนหลักการสำคัญก่อนนะครับก็คือจะต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้อนุมัติรับหลักการหลังจากนั้นจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์โดยผู้มีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งต้องมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นทั่วประเทศจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ 33 ล้านคนซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้านคน กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี 9 ล้านคนและผู้ที่อยู่ในระบบภาษีอีก 11 ล้านคนรวมแล้วทั้งหมด 33 ล้านคนด้วยกัน โดยถ้าแยกออกมาครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้านคน รัฐบาลจะเติมเงินให้อีก 1,700 บาท จากเดิมที่มีอยู่แล้ว 300 บาท เพราะฉะนั้นจะมีวงเงินที่สามารถนำไปใช้จ่ายได้อยู่ที่ 2,000 บาท ก็คือสามารถนำไปใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมครับซึ่งจะสามารถใช้จ่ายได้ตามวงเงินที่ซื้อจริง ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีที่รายงานไปว่ามีทั้งหมด 9 ล้านคนครับรัฐจะจ่ายให้คนละ 2,000 บาทให้ใช้จ่ายภายใน 2 เดือนก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเช่นเดียวกันโดยใช้จ่ายสูงสุดไม่เกิน 200 บาทต่อวัน ส่วนผู้ที่อยู่ในระบบภาษี 11 ล้านคนกลุ่มนี้จะได้เงินคนละ 2,400 บาทก็คือจะมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีนะครับก็ต้องใช้จ่ายภายใน 2 เดือนโดยวงเงินใช้จ่ายสูงสุดก็ไม่เกิน 200 บาทต่อวันเนื่องจากรัฐบาลมองว่ากลุ่มผู้ที่เสียภาษีมีภาระมากกว่ากลุ่มทั่วไปเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงสนับสนุนให้มากกว่ากลุ่มอื่นๆครับแต่ว่าก็จำเป็นจะต้องนำเงินมาใช้จ่ายก็คือประชาชนต้องออกครึ่งหนึ่งและรัฐบาลช่วยจ่ายอีกครึ่งหนึ่งครับ สำหรับหลักการการใช้จ่ายต่อวันที่รัฐจ่ายให้200 บาทและผู้มีสิทธิ์ต้องจ่ายเอง200 บาทก็จะเท่ากับว่าเป็นการใช้จ่ายวงเงินต่อวันไม่เกิน400 บาทครับซึ่งสินค้าที่ไม่สามารถใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งก็จะเหมือนกับการดำเนินโครงการในหลายครั้งที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่ไม่ร่วมในโครงการได้แก่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่แล้วก็หนังสือครับส่วนสินค้าที่ สามารถเข้าร่วมในโครงการก็คือสามารถที่จะนำวงเงินไปใช้ซื้อจ่ายได้ก็คือสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องดื่มอาหารของใช้จิปาถะต่างๆค่าโดยสารเฉพาะการใช้บริการรถที่มีใบขับขี่สาธารณะอย่างเช่นรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าการใช้บริการรถแท็กซี่นอกจากนี้ครับยังสามารถนำไปจ่ายสำหรับเป็นค่านวดสปา นวดเท้าทำเล็บเสริมสวยได้อีกด้วยครับ
เฟส1เท่าไหร่ครับ
เฟส1ก็ประมาณ 33 ล้านสิทธิ์
ครับผม
นะครับ โดยแบ่งเป็น 13 ล้านนะครับ เป็นสำหรับผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อีก 20 ล้านสิทธิ์ก็คือประชาชนทั่วไปนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเป็นประชาชนที่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส5นะครับ ก็ไปยืนยันตัวตน ถ้าไม่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส5ก็ต้องลงทะเบียนใหม่ครับ
ครับเห็นรัฐมนตรีคลังบอกว่าจะมีเฟส2ด้วยครับ
มีแน่นอนครับ ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับ ได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ให้ดูเรื่องคนละครึ่งเฟส2อยู่นะครับ ซึ่งเฟส2จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามให้จบเฟส1ก่อนนะ
ช่วงไหนพี่
ก็นู่นนะครับธันวามกราประมาณนี้ครับ จบเฟส1 ครับโอ
3 เดือน
ได้จาก
เคครับ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
คนที่ยืนยันก็คือคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคนนี้เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรค ยืนยันว่ามีแนวคิดแน่นอนเฟส2แต่เอาเฟสแรกนี่ก่อน
อืม
เงินในปี 68 เนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณ 60,000 กว่าล้านนะครับ โดยแบ่งเป็น เงินงบกลาง ในส่วนที่จะใช้ สำรองฉุกเฉิน ส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> เราจะนำไปใช้ในโครงการคนละครึ่ง ซึ่งจะเอาไปให้กับกลุ่ม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับไอ้ส่วนนี้เนี่ยน่าจะประมาณสัก 20,000 กว่าล้านนะครับ โดยที่ ให้เพิ่มเติมจากเดิมเดือนละ 300 เนี่ยก็จะเพิ่มเติมไปอีก 1,700 บาทนะครับเป็นการให้กับกลุ่มผู้เปราะบางทั้งหมด 13 ล้านคน ตรงนี้จะใช้เงินประมาณสัก 22,000 ล้านบาทคร่าวๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีหน่วยงานที่เขาขอมา ผมจำได้ว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับของทหารเนี่ยที่ชายแดนเนี่ยน่าจะประมาณสักหลักร้อยล้านนะครับ500 600-700 ล้านแถวๆนี้นะครับ แล้วก็จะมีเงินในส่วนที่เป็นเงินเดือนข้าราชการที่ตั้งขาดเอาไว้ ก็จะต้องไปชดเชยให้เขาประมาณ 3,000 กว่าล้าน คิดว่าน่าจะเหลือประมาณ 35,000 ล้านครับก็จะไปใช้หนี้ที่เป็นหนี้อยู่กับทางธกส.ที่ทางรัฐบาลเก่าๆได้ก่อหนี้ไว้กับทางธกส.ก็จะไปใช้หนี้เขา 35,000 ล้าน
นี่คือรายละเอียดเพิ่มจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณภราดรปริศนานันทกุล ที่น่าสนใจก็คือจะเห็นได้ว่าไม่ใช่พูดส่งๆ
ค่ะ
ไม่ใช่พูดลอยๆแต่พูดแล้วทำเพราะมีรายละเอียดรองรับ เงินจะมาจากไหน
อืม
และไม่ได้ทำโครงการนี้โครงการเดียวโครงการอื่นด้วยจะเอาที่ไหนไปใช้เพราะว่าจะสิ้นปีงบประมาณแล้วแล้วเดี๋ยวต่อด้วยปีงบประมาณปี69อันนี้เต็มๆเลยทีนี้
ค่ะ
นะมีการวางแผนเตรียมการเอาไว้หมด ส่วนคนละครึ่งเฟสแรกเริ่มเมื่อไหร่ยืนยันว่าตุลาเริ่มได้แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นจะมีเฟส2หรือไม่อย่างไรก็เหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้ นี่คือคนละครึ่งนะคือพอเริ่มพูดเนี่ยคนก็มีความหวังแล้วว่าพ่อค้าแม่ขายรายเล็กรายน้อยที่เคยสแกนจ่าย
ค่ะ
ขายนงขายน้ำขายอาหารนะตามตลาดชุมชนตลาดชาวบ้านนะได้หมดนะ
ใช่
จึงรอด้วยความหวัง ในขณะเดียวกันเที่ยวนี้ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มอีกเพราะจะมีการเข้าไปสนับสนุนผู้ค้าแม่ขายเข้าสู่ระบบการค้าออนไลน์นะจะทำยังไงให้ มีความเชี่ยวชาญขึ้นคือไม่ได้มีโครงการอย่างเดียวมีการพัฒนาทักษะด้วย
อืม
ตามนโยบายที่จะแถลง